มีผู้ใดอยู่บ้านบ่น้อค่ะ มีคนอยู่บ่ มาซื้อปลาร้าบองแม่สมนึกแหน่ มีอยู่ มีอยู่ ว่าจั่งใด มีมีหยังน้อ เอาปลาร้าบองแม่สมนึกสองกระปุกเด้ออ้ายเด้อ มาซื้อปลาร้าบอง อีแม่ลาวบอกมาซื้อ อ๋อ มาซื้อปลาร้าติ ปลาแดกบองแม่สมนึกอะ เอาจักกระปุก สอง เออ ถ่าอ้ายอยู่นี่ละ อ้ายย่างไปเอามาให้ นั่งถ่าอยู่นั่น จ้า เดี๋ยวนั่งรอนี่จ้า เอา สองกระปุก เอานี่ เอ้า ให้อ้ายถามแหน่เปียง มื้อคืนนี่ ไปเที่ยวหมอลำมาหนังหมานอยู่บ่ อีมีมี่ ผู้บ่าวมึงน่ะ อุ้ย กะหมานล่ะเนาะอ้าย มีมี่ซะอย่าง มันเป็นหยังมันสิบ่หมาน สมาสิเหลีย ส่ำผู้ชายก็ได้ละเนาะ ป๊าด มึงนี่แน่นอนคักเนาะ อีมีมี่ มึงคือเก่งแท้วะ ผู้บ่าวก็มีแต่ผู้บ่าวหล่อๆ ติ มึงเอานะ มึงเฮ็ดจั่งใดวะ เออ บอกอ้ายแหน่ มึงเฮ็ดจั่งใด มึงคือหมานแท้ แต่ละมื้อแต่ละเว็น โอ้ย มันสมาสิยากอ้าย เฮาก็ทุ่มละบ่ มันอยากได้หยัง เฮาก็ทุ่มให้มัน มันอยากได้หยัง เฮาก็ซื้อให้ มันอยากได้รถ เฮาก็ซื้อให้มัน มันอยากได้โทรศัพท์ เฮาก็ซื้อให้มันตั๊วอ้าย มันก็จะได้กินข้าว เออ แม่นติ เออ เข้าท่าเว้ย เออ ให้ถามอีกแหน่ อันความหล่อๆ นี่ คันหล่อส่ำครูนัทนี่ มันสิได้นำเขาอยู่บ่ มือถือ รถ มอไซค์ หือ ครูนัทนั่นบ่ โอ้ย เอาลาวก็หล่ออยู่เด้ เอา ให้เบียร์ลังหนึ่งซะไป ครูนัทหั่นน่ะ เนาะ ส่ำนั่นล่ะ พอ เบียร์ลังหนึ่ง ว้าย มาสร้างบ้าแท้ โอ้ย เมาพอดีแล้วเว้ย เออ เออ ให้ถามอีกแหน่ซั่น คันหล่อส่ำบ่าวโยนี่ มันสิพอได้หยังมีมี่ ให้อ้ายถามมึงดู บ่าวโยหั่นบ่ โอ้ย บ่าวโยนั่น อ่ะ กะไคอยู่ได เอ้า ให้เหล้าขาวขวดใหญ่ขวดหนึ่งซะไป ส่ำนั่นล่ะพอแล้ว โยน่ะ ส่ำนั่นล่ะพอแล้ว เหล้าขาวขวดหนึ่ง <laughs> ว้าย มึงก็ว่าไป มีมี่ มึงก็ว่าไปเนาะ มึงเนาะ เออ เออ ให้อ้ายถามอีกแหน่ซะไป จั่งไอ้บ่าวไก่นี่ หล่อๆ คือไอ้บ่าวไก่นี่ มึงคิดว่าสิได้อิหยังเอา มึงคิดว่าสิให้หยังอ้ายเอา อ้ายนี่ติ ไอ้บ่าวไก่เนี่ย เจ้าหั่นบ่ มาม่าห่อเดียวก็พอละอ้าย ได้ส่ำนั้นละเจ้านะ หล่อส่ำนี้ละ มาม่าห่อเดียวพอแล้ว ฮะ มาม่าห่อหนึ่ง โอ้ย ห่ามึงเอ้ย อีอันนี้ ไปไปไป มึงเมือบ้านกันไป ไปไป โอ้ย อีหยังวะ ผู้อื่นเขาได้พุ้นเป็นลัง ได้เป็นนั่นเป็นนี่ กูได้มาม่าห่อเดียวหนึ่ง ไปไป อีมิมี่ กลับบ้าน เสียอารมณ์ อ้าว โอ้ย ไปละ